สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Promchyy เย้ ก็วันนี้นะคะมีจะพาทุกคนมาอยู่ในคลิป Unbox นะคะ นี่ หนักอะแม่ คือวันนี้นะคะเราจะมา Unbox เป็นเสื้อวินเทจที่เราสั่งมาจากร้านมาริวันนะคะร้านของครูเมย์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น contact ให้นะคะว่าสามารถไปสั่งได้ที่ไหนนะคะใต้ล่างคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมา clean ตัวพัสดุกันก่อนนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดที่มือเราก่อนเนาะเพราะเมื่อกี้เราจับ นี่ค่ะแล้วก็ฉีดที่กล่อง นี่ค่ะทุกคนนี่คือร้านนะคะ ชื่อร้านว่ามาริวันนะคะ นี่เรามาเริ่ม unbox กันเลยค่ะ อาวุธของเรานะคะก็คือกรรไกรนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยนะคะ ทะลุทะลวงมันเข้าไป ว้าวนี่เขามีอันนี้มาให้ด้วย อันนี้เป็น แนะนำวิธีการซักผ้ากัดสีและดูแลที่ถูกต้องนะคะน่ารักมากๆดูทุกคนแบบมีทริคด้วยดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เราสั่งมาทั้งหมดยี่สิบตัวนะคะ แต่ก่อนอันนี้คือชอบกับร้านนี้บ่อยมากเพราะว่าราคาถูกไม่ไหวเวลาไป F ในไลฟ์ที่เขาไลฟ์ขายนะคะก็จะได้ราคาที่ถูกมากเลยถูกกว่าเวลาเขาลงในเพจวิ เยอะมาก แก แกมาดูนี่ แต่ฉันยกก่อนแป๊บ แกดูนี่เยอะมากดูดิ ฉันสั่งไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออ แต่เขามีของแถมมาให้ด้วยเป็นสร้อย อุ้ยน่ารักมากนี่ค่ะ เป็นสร้อยอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเริ่มหัวใจ ขอบคุณนะคะ แล้วก็แถมอะไรเนี่ยแว่นตาเหรอเดี๋ยวแกะก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ยของแถมเยอะนะว่าแบบ วิแกดีอ่ะ ฉันชอบของแถม โอ้ยแว่นตา สีแดงแรงลีดนี่ทุกคนขอบคุณนะคะครูเมย์ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูทีละตัวเลยแล้วจะบอกว่านี่นะคะครูเมย์เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นสกูปปี้ดูนะคะคอปั๊มสกูปปี้ดูของแท้นะคะตัวละแปดร้อยกว่าบาทนะคะที่เราเสียไปร้านมาริวันเหมือนกันค่ะทุกคน คือผ้าดีมากๆแล้วก็แบบใส่ได้เรื่อยๆอ่ะทุกคน คือมันดีจริงๆเว้ยที่เลยมารีวิววันเนี้ยเดี๋ยวเราแกะตัวแรกนะคะอันนี้เป็นเสื้อที่ครูเมย์ มัดเป็นมัดย้อมนะคะย้อมเองป้ายฟู้ด แกะให้ดูแบบทีละตัวแบบเรียวๆไปเลย นี่ อันนี้ก็เป็นแบบสีแบบเขียวๆฟ้าๆป้ายฟุตนะคะนี่ สกินด้านหลังสกินจม ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งตัว ต่อไปตัวที่สองอันนี้สวยมากจำนี่จำได้ว่าตอนที่เอฟคือแกบอกว่ามีตำหนิที่ชายเสื้อนิดหน่อยแต่ตอนนี้คือช่างเย็บเก็บให้แล้วนะคะคือร้านเขามีช่างด้วยนะทุกคนถ้าใครจะสั่งขอบสามารถสั่งได้เลยนะก็คือเหมือนสั่งแบบเป็นเสื้อวินเทจแล้วก็สั่งเขาตัดขอบความยาวตามที่ต้องการได้เลยเพราะนี่ก็สั่งเหมือนกันนะคะ นี่ต่อไปนะคะตัวนี้ สวยมากทุกคนดูลายปลาดิ น่ารักมากเป็นเสื้อขาวธรรมดานะคะนี่ป้าย แต่คือ detail มันก็คือตรงลายนั่นแหละน่ารักมากๆเนี่ยตรงนี้คือเขาเย็บเก็บให้แล้วทุกคนตรงชายมันเห็นไหม สวยแกไปตามเว้ย มีของแถมอีกแล้ว Oh my god ยางมัดผมกับอะไรอ่ะตัวยิ้มยิ้มมันคืออะไรอ่ะ คุณเมย์มาคอมเมนต์หน่อยนะตัวยิ้มคืออะไร น่ารักมากขอบคุณค่ะ เออปวดหลังอ่ะ ปวดหลังอ่ะแก ตัวนี้นะคะตัวละหกสิบบาทเฮ้ย อะไรอะ หกสิบเองอะ อุ้ยแล้วกลิ่นหอมนะนี่เป็นปักนักบินอวกาศ แค่นี้เลย เป็นเสื้อยืดสีเลือดหมูนะคะ อุ้ยแค่หกสิบบาทคุ้มนะว่าบะคือทุกตัวร้านของคูเมเนี่ยจะเป็นที่เปิดกระสอบนะคะแล้วก็เขาจะซักก่อนที่จะไลฟ์ขายตลอด ตัวแล้วอ่ะหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกตัวแล้วตัวที่เจ็ดนะคะอันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทสีเหลือง วิป้าบาทฉันก็สั่งเสื้อผ้าสีสันเยอะอยู่นะ ว้ายสกินน่ารักมากของจริงน่ารักมากทุกคนดู อุ้ยลายน่ารักมากอ่ะ คุ้มมาเจ็ดสิบเก้าบาทน่ารักมาก ตัวนี้ตอนนี้ที่เอฟไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองใส่มากเพราะว่าเราไม่เคยมีเสื้อสีนี้คือสีชมพูนะคะ ตัวนี้ ลืมราคา แต่ไม่แพงนะเท่าที่จำได้คือไม่แพง จะบอกว่าสกินสวยมาก นี่ค่ะ นี่ดูสกินดิแกลายผีเสื้อน่ารักมากแบบยูนาบีแบบเอ้ยมาดูผีเสื้อห้องเราปะ ห้องเราก็มีผีเสื้อนะเว้ยอย่างเงี้ยต่อไปนะคะเป็นสีขาว ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่นะดูจากการจับแล้วก็มีความว่าหนักพอสมควร อุ้ยผ้าดีมาก ผ้าดีมาก ผ้าดีมาก ผ้าดีมากเฮ้ย เฮ้ยสวยมากเฮ้ยดีอ่ะ ผ้าดีมากเฮ้ยโลด เฮ้ยงงอ่ะผ้าดีจนงงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ตัวนี้สวยมาก มัดย้อม ห้าสิบห้าบาท เฮ้ยเกินจริงไปไหมอ่ะ ผ้าดีมากผ้าดีมากแกแล้วเป็นตะเข็บตะเข็บตรงคอแบบเนี้ยเป็น detail เล็กๆอ่ะสวยมากวิผ้าดีมากผ้าดีมากดูดิมันเป็นผ้าแบบยืดๆด้วยอ่ะ วิดีจังสวยอันนี้ครูเขามัดครูเขาย้อมเองนะคะทุกคนคืองานแบบครูเขาทำเองเลยนะแล้วมาแล้วเป็นงานการ์ตูนนะคะที่เราแบบเอฟมาเยอะมากๆตัวนี้เป็นการ์ตูน จากอันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ย อะไรอะ ที่เป็นของการ์ตูนลูนี่ตูนพวกฟลินสโตนอะ Warner Brother นะคะ Warner Brother Studio Store คือลายเนี้ยมันเป็นลายคล้ายๆการ์ตูนอันเวยฟลินสโตน ไม่คล้ายแหละน่าจะใช่เลย เดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้เป็นลายเล็กๆนะคะเรียบๆทุกคนเนี่ยป้ายเป็นป้ายนี้ Warner Brother นะคะ Studio Store น่ารักมากเป็นสีส้มนะคะสีส้มมันอาจจะเข้มกว่าในกล้องนะ นี่แล้วก็เป็นลายการ์ตูนแบบฟลินสโตนอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะเป็น Disney Walt Disney World นะคะตัวนี้งานเก่าเลย ตัวนี้มันมีตำหนิเยอะนะคะเขาเลยขายถูกมากๆให้มีนะคะเพราะว่ามันมีตำหนิเยอะจริงๆทั้งสกรีนแตกแล้วเสื้อก็ดูเก่ามากๆแต่มันสวย เนี่ยดูโอ้ยชอบความเก่าๆแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบ เนี่ยเนี่ย Walt Disney นะคะ นี่ลายจากเรื่อง Snow White นะคะเป็นคนแคะ โอ้ยสวยมาก ดูสกรีนดิความสกรีนแตกมันมีความแบบนะ มันรู้สึกดีอะเวลาสกรีนแตกอะ Star Wars ร้อยยี่สิบบาท วิชอบอะ Star Wars อันนี้คือแบบ เนี่ยทุกคนน่ารักมากอันนี้เป็นน่าจะภาคแรกๆเลยอ่ะ วิน่ารักมาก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  อุ้ยนี่อันนี้คือป้ายนะคะปั๊มคอ Star Wars ต่อไปนะคะเป็น Star Wars เหมือนกัน อันนี้ซื้อมาเก็บแน่ๆเพราะเป็นคนไม่ค่อยใส่เสื้อที่เป็นขอบแดงหรือว่าขอบแขนแดงอะไรเงี้ยไม่ค่อยใส่ แต่ว่าชอบก็เลยซื้อมาเก็บนะคะ แต่ถ้ามีโอกาสได้ใส่ก็คงใส่ นี่ เนี่ยเป็นเสื้อแบบบอยๆหน่อยอะแม่ อันนี้คือลายมันแล้วก็ปั๊มคอ Star Wars เช่นเดียวกัน Wonder Woman เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นทรงเดียวกับ ตัว Star Wars เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเก็บเหมือนกันไม่น่าจะได้ใส่ เพราะว่าไม่ค่อยชอบเสื้อทรงนี้เท่าไหร่อุ้ยแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะอุ้ยแกมันตัวใหญ่อ่ะเอ้ยอาจจะได้ใส่อยู่เออ นี่ Wonder Woman เป็นแบบการ์ตูนเก่าๆแล้วก็ ป้ายปั๊มนะคะ Wonder Woman สอง เอ็กซ์ แอล ตัวสุดท้ายแล้ว ได้แก่เรื่องอะไรเอ่ย เรื่อง ทุกคนนึกออกไหม นึกออกไหม อ่าเรื่องอะไร เรื่อง Harry Potter Wingardium Leviosa คือทั้งเรื่องก็คือกูรู้จักอยู่คาถาเดียวค่ะที่กูจำได้ เพราะมันสั้นที่สุดแล้ว อันอื่นอาจจะสั้นนะ แต่ว่ากูไม่จำกูจำแต่ Wingardium Leviosa นี่จ้า อันนี้คือเห็นเราชอบเลยตั้งแต่แรก แกแล้วผ้าความเก่ามันอะคือแบบโลดอะ เนี่ยอุ้ยน่ารักมาก เนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์บ้านแต่ละบ้านนะคะ เนี่ยสวยอะชอบมากๆเลยอะอุ้ยแล้วผ้าดี ผ้าดีมาก นี่ดูปั๊มคอก่อน Harry Potter Harry Potter สะกดพร้อมกันอะ Harry Potter ว้า Harry Potter นี่นี่นี่โอ๊ย น่ารักมากแก โอ๊ยปวดหลังมากทุกคนคือแบบ แกะไป ยี่สิบ ตัวประมาณแบบ สิบห้า นาทีได้นะคะ นี่หมดแล้วกล่องใหญ่มากแล้วของแถมคือได้มา สาม อย่างนะคะ มีแว่นตา มีสร้อย แล้วก็มียางมัดผมกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกอย่างนี้นะคะมีสั่งมาทั้งหมดทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยคือมีสั่งมาจากร้านมะลิวันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามไปช็อปกันได้นะทุกคนคือมันถูกมากจริงๆ ถ้าอยากได้แบบถูกมากๆเนี่ยทุกคนให้ทุกคนเข้าไปดูในไลฟ์นะคะไลฟ์ใน Facebook Private ของครูเมย์เองนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นในเพจหรือใน Instagram หรือ ว่าในแพลตฟอร์มต่างๆที่เขามีเนี่ยก็คือเขาจะขายราคาค่อนข้างสูงหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบไลฟ์เนี่ยคือมันเป็นนานๆทีเขาจะมาไงทุกคนคือเข้าใจไหมเขาอาจจะมาลดมาเซลล์ไงทุกคน ทุกคนก็สามารถเข้าไปชมในไลฟ์ได้คือเข้าไป F คือมันถูกมากจริงๆทุกคนแล้วไม่ผิดหวังเพราะร้านนี้เรื่องความสะอาดคือที่หนึ่งและมีคำแนะนำเรื่องการซักผ้ากับสีหรือว่าแบบผ้าต่างๆที่เขาทำมาอันนี้คือดีมากๆเลยนะอันนี้คือรู้สึกว่าร้านนี้คือใส่ใจ detail ของตัวสินค้าต่างๆมากจริงๆนะคะคือแล้วก็ใส่ใจลูกค้าด้วยทุกคนค่าส่งเนี่ยคือพิเศษมากคือทุกคนคือส่งห้าสิบบาทไม่บวกเพิ่มเนี่ยมีสั่งมายี่สิบตัว ก็คือไม่บวกเพิ่มแกมันเลิศนะเอาดีๆแล้วกล่องขนาดเนี่ย เฮ้ย ค่าส่งมันต้องเกิน ห้าสิบ บาทอยู่แล้ว ก็คือแบบเจ้าของร้านใจดีเวอร์ทุกคนสามารถเป็น make friend ได้นะ make fun make อะไรก็ได้เหอะนะ คืออันนี้แนะนำจริงๆ เป็นร้านที่มี่รู้สึกว่าชอบจริงๆ เพราะมี่ช็อปมาประมาณแบบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้ารอบแล้ว หลายรอบแล้วอะเข้าใจไหมคือตัวสกูบี้ดูเนี่ยมี่ก็สั่งมาเพราะมี่ไว้ใจราคาแปดร้อยกว่าบาท คือมันน่ารักมากทุกคน ถ้าใครได้เห็นก็จะอาจจะได้เห็นในคลิปของที่เป็นสเก็ตบอร์ดไปแล้วนะคะ หรือว่าเซิร์ฟสเก็ตที่เราพาไปเล่นกันนะคะ ก็ก่อนหน้านี้คือสั่งมาก็ประมาณ สิบ กว่าตัวก็มีนะ แต่ไม่ไม่ได้เปิดนะคะ ก็เพิ่งอันนี้เพิ่งของเพิ่งมาเลยก็เลยเออเอามา unbox ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ชอบชื่นชอบในเสื้อวินเทจชื่นชอบในเสื้อ ยู เอส เอ ชื่นชอบในเสื้อแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยตามหางานเก่าๆทุกคนสามารถ inbox เข้าไปถามได้เลยนะครับว่าเออหาได้ไหม ถ้าสมมติว่าเปิดกระสอบเจอให้เขาแบบว่าเออเออเอาไว้ให้หน่อยก็ได้แล้วเราค่อยจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออสามารถทำได้หมดเลยนะทุกคน เพราะว่าร้านนี้คือแม่ค้าใจดีเวอร์และแอดมินก็คือดีเวอร์ทีมดีเวอร์นะคะ อันนี้คืออวยยศให้ร้านนี้เลยค่ะ คือถูกจริง ๆ และดีจริง ๆ ค่ะทุกคน ทุกคนต้องมีตามนะคะเข้าใจไหม อ่ะล่ะค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Unbox คลิปแรกนะคะ ก็คือ Unbox เป็นเสื้อวินเทจนะคะเสื้อ ยู เอ ต่างๆนะคะ จากร้านมาริวันนะคะ ย้ำนะคะว่าจากร้านมาริวันก็คืออยากให้ทุกคนไปช็อปตามจริง ๆ เพราะว่าเสื้อถูกมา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 กนะคะ ยิ่งเป็นไลฟ์ขายของเนี่ยก็คือถูกมากๆ ให้ทุกคนไปตามนะคะ ลิงก์ใต้ล่างนี้เลยค่ะ ทุกแพลตฟอร์มค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็คือต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ